ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
เอสวันนี้แสดงความยินดีก่อน
ครับผมขอบคุณครับโอ้
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
<laughs> ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้เนาะ
ก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเรียนมาสี่ปีแล้วแบบวันนี้มันมาถึงสักทีก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็มีคนมาแสดงความยินดีกับเราเยอะมากก็ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยครับใช่
เออ วันนี้คือมันมันสมกับที่เราตั้งใจมาไหมสี่ปี
ใช่ครับก็ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราแบบตั้งใจนอนตีห้าอ่านหนังสือสอบมามันก็แบบมันก็คุ้มค่าครับเพราะว่าวันนี้มันก็แบบเป็นวันที่มีความสุขจริงๆครับผมใช่
หลายคนทึ่งมากว่าเราคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลย
ผมเองก็ทึ่งครับไม่ไม่ได้
เออ
เออไม่ใช่แค่คนอื่นทึ่งผมเองก็ทึ่งตอนแรกแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนพอไปเรียนเรียนมาไปเรื่อยๆแล้วแบบเฮ้ยมันใกล้มันใกล้ก็เลยแบบพยายามทำให้ได้อะครับผม
อืม
คุณพ่อคุณแม่หน้าบานเลยไหม
ใช่
เออ
คะ
ใช่แม่หน้าบานเลยเดี๋ยวแม่จะแล้วก็เดี๋ยวแบบแม่ชอบซึ้งน้ำตาไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องมีซีน
มีมีซีนน้ำตาไหล
ดราม่าหนึ่งแมตช์
เอออ่าที่ผ่านมาเราตั้งใจแบบแค่ไหนเพราะว่ามันเหมือนแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอ่ะอย่างเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเนาะเรียนไปด้วยเล่นกีฬาด้วย
ใช่ครับ ครับผมก็ผมก็ว่ายน้ำซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำงานแล้วก็
อืม
เรียนไปด้วยมันก็ยากมันก็แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบแบ่งเวลาซ้อมแบ่งอ่านหนังสือแบ่งเวลาแบบไปทำงานได้มันก็มันก็ทำได้หลายๆอย่างพร้อมกัน
อืม
แล้วเรามีเวลานอนไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เวลานอนเราเอาไว้ท้ายสุดเลยเพราะว่าเราเดี๋ยวค่อยนอนตอนแบบเราเรียนจบก็ได้ไงใช่ไหมเราเออ
เออ โอ้คือเรียกว่าแสดงว่าเราเป็นคนตั้งใจกับทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ครับก็ไม่ได้อยากทำหลายๆอย่างแล้วไม่ดีสักอย่างก็เลยอยากทำทุกอย่างให้ดีไปหมดทุกๆอย่างเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อืม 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 อยากรู้ว่าเวลาแบ่งเวลาของเอสอะมันแบ่งยังไงแบ่งยากแค่ไหนทั้งเรียนทั้งทำงานทั้งกีฬาเนี่ย
เออจริงๆผม prioritize เรื่องแข่งก่อนแข่งว่ายน้ำแมตช์ใหญ่ๆซีเกมเอเชียนเกมถ้าผมต้องลาสอบก็ก็ต้องลาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็รองมาคือสอบแล้วก็วันไหนมีงานก็คืออาจต้องคุยกับโค้ชคุยกับ
อา
สมาคมอะไรเงี้ยครับอย่างแบบเอเชียนเกมล่าสุดอย่างเงี้ยผมติดงานก็ขอสมาคมไปช้ากว่าคนอื่นเพื่อแบบเราจะได้ไปทำงานด้วยแล้วก็ได้ไปแข่งด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องสื่อสารกันหลายๆหลายๆฝ่ายครับ
อื ม เออแยกร่างได้ยังไงเอสแต่ละอย่าง
ก็
หลายคนอาจจะทึ่งแบบเฮ้ย
โอ้โฮ
จริงๆตารางผมไม่ได้แน่นขนาดเหมือนแบบเหมือนที่คุณที่ทุกคนคิดอะไรเงี้ยจริงๆแบบถ้าถ้าเราแบ่งเวลาดีมันก็ทำได้สามอย่างแบบว่าชิลๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่สองอย่างเพราะเรียนจบแล้วใช่
อืม อืมก็เหลือแค่กีฬา
ใช่ครับก็กีฬากับบันเทิง
แต่เรื่องเรียน เรื่องเรียนไปได้ดีเราอยากต่ออีกไหมคะ
อืม อืม
ตอนนี้ยังยังไม่ได้มี plan ว่าจะต่อโทแต่คือคิดไว้ว่าอยากต่อแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับผมเพราะว่าก็เพิ่งเอ่อจริงจังกับวงการบันเทิงเนาะก็เลยอยากจะทำตรงนี้ให้สุดก่อนครับผมใช่
อ่าอย่างปริญญาโทคือถ้ามองไว้นี่อยากต่อไหมหรือว่ายังไม่ได้คิดเลย
ก็ยังไม่ได้คิดเลยครับแต่ว่าอาจจะอาจจะต่อเป็นสายอาชีพหรือว่าทำอะไรที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอัน
อา อา
ใช่แต่ว่าไม่อยากต่อสาขาเดิมเพราะว่าสาขาเดิมเรารู้สึกว่าเออเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยใช่
อืม
จริงๆนอกจากการเป็นนักว่ายน้ำเป็นนักแสดงเราอยากเป็นอะไรเราบอกว่าเราอยากแบบต่อสายอาชีพเนี่ย
เออ โอ้โฮอยากเป็นนักบิน
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
เออ เธอจะ perfect ทุกสายไม่ได้นะ
เออมันมันมันเป็นแค่ความฝันเนี่ยมันแบบยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับ
เออ อืม
อืม
อย่างแสดงว่าหลังจากนี้คือตั้งใจทุ่มเทให้กับกีฬาต่อไปใช่ไหม แล้วก็บันเทิงด้วย
ใช่ครับ ใช่ก็ตอนนี้ก็เหมือนเข้า จี เอ็ม เอ็ม มาอยู่สังกัด
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ก็เดี๋ยวจะเริ่มเรียนการแสดงเริ่มเริ่มพัฒนาตัวเองครับแล้วก็จะมีคุยกับผู้ใหญ่คุยกับพี่ถาว่าแบบเออเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปครับผมว่าเส้นทางการบันเทิงมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ อย่างถามถึงกีฬานิดนึง
ครับ
อย่างตอนไปแข่งที่ผ่านมา หลายคนก็แบบ เฮ้ย เชียร์เรามาก
ครับ
เรามาก
นอกจากฝีมือแล้วคือหน้าตา ทุกคนทึ่ง
หน้าตาด้วย เรียกว่าคนแชร์
ฉลามเอส
โอ้โฮเขิน
แชร์รูป
เออ
เลย
เราสนั่น Social เลย
ครับ
เออ
มีมว่ายน้ำใช่ไหม
เออ ว่ายน้ำมองกองตรงกลาง
เออ
เออ
ครับ
หลายคนรู้สึกว่า เอ้ย ยืนว่ายน้ำแล้วก็
เป็นเป็น
โอ้ รูปร่างเป็นนักกีฬาคนนี้แบบหน้าตา
เป็นยังไงบ้างคะ?
อา
ดีหล่อมากอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรแฟน
จริง จริงๆมีมที่เป็นว่ายน้ำเราอะทำตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราเหมือนแบบเราก็สายมูอยู่แล้วเราแบบเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางเราไหว้
ๆอืม เออ ยืนว่ายน้ำ
เออเราก็แบบเออขอแบบขอให้ทำได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบทำตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันจังหวะพอดีที่แบบว่ามันเป็น
เออ
airtime ที่เขาจับกล้องพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ viral ไปเลยผมก็งงเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าแบบในเรื่องของแบบที่มีคนให้กำลังใจเราเยอะผมรู้สึกว่าแบบดีใจมากเพราะว่าเป็นการแข่งครั้งแรกที่แบบ
คนให้กำลังใจเยอะ
คนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับแฮชแท็ก
ครับใช่ก็ชื่นใจ <chuckles> ครับผม
เออ
กับแฮชแท็กนักกีฬาหล่อบอกต่อ
อ่ะ
หล่อบอกต่อด้วย อย่างงี้
อ๋อ
เออ
เออ
ครับก็อันนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เปล่าครับ
เออ
เออ
เออ น้อมรับเนาะเป็นคำชื่นชม
ยอมรับไหมจริง ๆเขินไหม
<laughs>
พอแบบโดน
เออ
เออ แชร์รูป
เขิน
โดนแซวแบบเนี้ย
ไม่ใช่แค่พี่ๆแซวแบบคนในทีมนักกีฬากันเองก็แซวพ่อแม่ยังแซวเลยเออ
เออ
เออ
เพราะหลายคนแบบแชร์รูปเธอแล้วก็แบบโอเคไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ต่อให้แพ้หรือชนะเขาก็ไม่ได้มองอะไรแล้ว เพราะว่าเขามองหน้าเธอมีความสุข
จริงๆแบบแพ้ชนะมันก็แบบอากีฬามันก็ต้องแบบนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าแบบถ้าเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราแพ้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าแบบเราไม่ได้พยายามเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมอะถ้าเราทำเต็มที่แล้วแต่เราแพ้อะไรเงี้ยเราก็ก็ค่อยกลับมาพัฒนาตัวเองก็ได้หรือว่าแบบค่อยไปทำอะไรทำแมตช์อื่นก็ได้มันไม่ได้มีแค่หนเดียวในการแข่งขันอะไรเงี้ยครับ
เออ
จริง ๆ หลังจากปรากฏการณ์นี้มีคน
ใช่
เวลาไปไหนมาไหนคนทักเยอะขึ้นไหมคะ?
เออ
ก็มีคนทักเยอะขึ้นครับส่วนใหญ่แบบเพื่อนที่ไม่เคยทักก็จะมาทักเอสว่ายน้ำยังวันนี้แบบว่าฉลามเอสอย่างเงี้ยเขาก็จะแซวเราฉลามเอสฉลามเอสอะไรเงี้ยแต่เรา
เออว่ายน้ำหมายถึงยกมือว่ายน้ำ <laughs>
เออ <chuckles> ว่ายน้ำที่เป็นแบบไม้มลายหอยเหี่ยว
เออ
อา
<chuckles>
เออ
ครับ
แต่เรียกว่าคือครั้งนี้มันเหมือนแบบเติมกำลังใจให้เราไหม มีคนมาแบบเฮ้ยเออให้กำลังใจเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่าต้องบอกตามตรงคือจริงๆกีฬาว่ายน้ำมันเป็นกีฬาที่มันไม่ได้บูมในไทยขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นกีฬาที่แบบอยู่ใน
อืม
Spotlight แต่ว่าเหมือนครั้งเนี้ยเฮ้ยทีมไทยแบบทีมว่ายน้ำนักกีฬาไทยหรือว่านักกีฬากีฬาอื่นอย่างเงี้ยเหมือนแบบคนสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะว่ายน้ำเองอะไรอย่างเงี้ยครับแบบน้องๆเขาก็ happy แบบเออมีคนติดตามมีคน tag story ไปเขาก็ happy ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีเพราะว่านักนักกีฬาของเราเนี่ยเวลาได้รับแรงสนับสนุนกำลังใจเยอะๆอะมันจะช่วยพัฒนานอกจากสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจก็สำคัญเหมือนกันครับใช่
อืม หลังจากนี้เราวางเป้าหมายยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องกีฬา
ครับผมก็
ยังจะทำต่อไปไหม
จริงๆก็คิดว่าจะทำต่อไปครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ทำมาตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าก็ต้องรอดูว่ามีแมตช์ไหนที่เราสามารถ qualify ไปได้ได้บ้าได้อีกบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้เราก็ซีเกมเอเชียนเกมชิงแชมป์โลกก็แบบไปมาหมดแล้วแต่ว่าจะพัฒนาไป ยังไงได้อีกอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกับโค้ชกันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าคือยังไม่คิดวางมือถูกไหม
ยังไม่คิดจะวางมือแน่นอน
อ่าคือหลังจากนี้ก็ยังต้องแบ่งเวลาไปซ้อม
ใช่ครับผม
อ่า
ใช่
การแสดงด้วย
การแสดงด้วยว่ายน้ำด้วยครับมันเป็นมันทำด้วยกันได้อยู่แล้ว
อ่าก็คือตั้งใจว่าจะควบสองให้มันแบบได้เต็มที่เลย
ใช่ครับผม
อ่า
เออ
เออเต้นไปด้วย
เออเพลงเชียร์
เออ
เออเต้นไม่ได้
เออจะได้ยินไหมวะสุดท้ายคืออยากอยากให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยเนาะที่แบบว่าติดตามเรามาตลอดแล้วก็แสดงความยินดีกับเราทุกอย่างอะไรอย่างงี้
<laughs> ครับผม ครับผมก็อยากจะขอบคุณครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณทุกคนที่คอย support เราไม่ว่าจะในด้านว่ายน้ำวงการบันเทิงหรือว่าการเรียนก็ตามอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆครับผมเพราะว่ามันก็ช่วยที่จะ drive เราไปข้างหน้าไม่ว่าจะแบบในทางไหนก็ตามอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
โอเคอยากถามเรื่อง inter fan หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ
inter fan
Inter fan
ใช่ค่ะ
เอ่อก็หมายถึงว่าที่จีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็มีเหมือนแบบแฟนคลับเราก็ไปรอเราที่สนามบินไปขอแบบขอแลกพินเราที่สระอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่เราไปที่จีนด้วยแล้วแบบมีแฟนคลับที่จีนเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขามีบอกไหมว่าอยากเห็นหนูเล่นบทอะไรอีกไหมคะเพราะตัวเราเองก็จะโฟกัสเรื่องการการงานบันเทิงเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีบทที่อยากเล่นอีกไหม
ครับ ก็จริงๆอยากเอ่ออยากกลับไปในวงการซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งครับผมก็เอ่ออยากจะมีคู่เป็นของของตัวเองกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ทำไมอะทำไมอะคะ
ประมาณนั้น เออเราเห็นคนอื่นเขามีคู่แล้วเราก็เหงาอ่ะ
เออ
เราก็แบบอยู่ตัวคนเดียวเนาะแบบว่าเราก็อยากมีใครสักคนเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้
หมายถึงคู่จิ้นเหรอ
จะเป็นคู่จิ้นเหรอ
อ่ะใช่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 
เออ
อยากเป็นคู่จิ้น
เออ
เพราะว่าหมายว่าคู่ถ้ามีคู่มันจะช่วยหนุนเรื่องงานกันได้หรือว่าไง
<laughs> ใช่ครับแล้วก็เหมือนแบบเรามี partner ในการทำงานด้วยมันก็จะแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่ว่าหลังหลังจากนี้ผู้ใหญ่มองเวเราไปยังไงว่างานแสดงอยากให้เราแบบมีเตรียมเตรียมผลงานไว้ให้เราหรือยัง
เอ่อผมผมคิดว่า
เออ
เขาที่เออพี่ผู้ใหญ่ต้องมีแผนให้เราอยู่แล้วแหละครับใช่ก็เดี๋ยวต้องติดตามชมกันต่อไปว่าแบบเอ้ยปีหน้าหรือว่าต่อต่อไปผมจะมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามกันแล้วก็คอย
อ่า
support ผมไปอีกนานๆนะครับ
ก็ประกาศตรงนี้เนาะอยากมีคู่จิ้นละ
<laughs> ใช่
เปิดเปิดรับสมัครตอนนี้บอก
เออ
อะไรนะครับ
บอกไหมว่าเปิดรับสมัครคู่จิ้นตอนนี้
เปิดรับสมัครเลยครับตอนนี้หัวใจว่างทั้งสี่ห้องแล้วครับผมเออ
เออตายแล้วเดี๋ยวเธอจะรับไม่ไหวนะเออ
<laughs> เห็นเขาบอกห่างห่างแถวยาวมากก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โห
เออห่างแถวยาวมากตอนเนี้ย เออทุกคนอยากไปยืนไหว้ข้างๆเธอตอนเนี้ย
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อันนี้เกิดความรู้สึกที่น้อง